วันนี้นะครับเชฟจะมาแนะนำวิธีการเปิดร้านขนมถ้วยมาฝากกันครับ ส่วนประกอบหลักนะครับที่เราต้องรู้กันนะครับในการเปิดร้านขนมถ้วยนะครับก็มีดังนี้นะครับส่วนที่1นะครับส่วนประกอบของแป้งนะครับมีแป้งท้าวเยม่อมแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งถั่วเขียวครับส่วนที่2นะครับก็เป็นส่วนของกะทินะครับวันนี้เชฟแนะนําเป็นกะทิอัมพวาครับครับแล้วส่วนที่3นะครับก็เป็นเครื่องปรุงนะครับมี2ส่วนนะครับส่วนที่เป็นความเค็มก็คือเกลือแล้วก็ส่วนที่เป็นความหวานก็คือน้ำตาลมะพร้าวครับครับเรื่องกลิ่นและสีนะครับเป็นดับที่4นะครับสีเขียวได้จากใบเตยนะครับส หรือแก้วมังกรแดงนะครับสีน้ำตาลได้จากน้ำตาลมะพร้าวครับแล้วก็สีน้ําเงินได้จากดอกอัญชันครับส่วนท็อปปิ้งนะครับมีไฟทองไข่แดงเค็มทับทิมกรอบมะพร้าวแล้วก็ชีสครับรู้จักส่วนประกอบหลักๆกันไปแล้วเดี๋ยวเราไปทําขนมถ้วยกันครับครับเราจะมาทําส่วนตัวของขนมถ้วยใบเตยก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับเราเตรียมใบเตยนะครับใส่ใบเตยลงไปในเครื่องฝันได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราใส่ส่วนของน้ำต้มสุกลงไปได้เลยนะครับปิดฝานะครับแล้วก็ปั่นจนกว่าสีของใบเตยนั้นจะออกมาเห็นไหมครับจะมีสีเขียวของใบเตยนะครับที่มีความเข้มข้นอยู่นะครับกรองส่วนผสมนั้นออกมานะครับกองด้วยผ้าขาวบางนะครับเราก็คั้นในส่วนของน้ำใบเตยนะครับออกมา <utan> Ask, นี้นะครับเราก็ได้ส่วนผสมของน้ำใบเตยที่มีความเข้มข้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทําในส่วนของขนมถ้วยใบเตยครับตอนนี้นะครับเราจะมาทําส่วนผสมของขนมถ้วยใบเตยกันนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด2ส่วนนะครับส่วนที่เป็นน้ํากะทิกับส่วนที่เป็นแป้งนะครับแป้งข้าวเจ้านะครับส่วนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวแป้งถั่วเขียวนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นแป้งเท้าใยม่อมนะครับให้ความหนึบหรือความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือส่วนของของแห้งนะครับครับสำหรับตัวกะทินะครับเชฟแนะนํากะทิของอัมพวานะครับเขาจะให้ในเรื่องของสีที่มีสีขาวสวยงามนะครับแล้วก็มีความข้นเขาจะคั้นจากกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะครับเวลาเราจะนํามาใช้นะครับให้เราเช็คสักนิดหนึ่งนะครับครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะผสมส่วนผสมตัวของขนมกันนะครับ น้ำตาลมะพร้าวนะครับลงไปจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ส่วนของกะทิอัมพาที่เราตวงมาเรียบร้อยแล้วนะครับลงไปผสมนะครับจากนั้นนะครับก็ให้ใส่ส่วนของน้ำใบเตยที่เราขานไว้ใส่เข้าไปได้เลยนะครับเราจะต้องตักด้วยเกลือนะครับแล้วก็คนส่วนผสมให้เขาเข้ากันนะครับสังเกตไหมครับสีแล้วก็ความข้นของเขานะครับมีความสวยงามมากนะครับเพราะว่าเราใช้กะทิของอัมพานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ส่วนผสมที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราจะนำส่วนของที่เป็นของเหลวนะครับใส่เข้าไปในส่วนของแป้งทั้ง3อย่างที่เราเตรียมเอาไว้นะครับถ้าเราเทไปทีเดียวเลยนะครับส่วนผสมของแป้งนั้นเขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อนนะครับจะทําให้ขนมของเรานั้นสุกไม่ทั่วถึงกันนะครับไม่มีส่วนที่เป็นแป้งเป็นเม็ดๆนะครับแล้วก็เทส่วนผสมของกะทิที่เราผสมลงไปนะครับให้หมดเลยนะครับสําหรับตัวนี้นะครับเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรขนมถ้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับงั้นเราจะมาผสมสูตรแป้งกันก่อนนะครับอันดับแรกนะครับจะเป็นแป้งข้าวเจ้านะครับแล้วก็แป้งถั่วเขียวครับต่อด้วยแป้งเท้าเยื่อมอมครับพอหลังจากที่เราได้ทั้ง3ส่วนผสมแล้วนะครับก็ให้พักแป้งเอาไว้ก่อนนะครับต่อไปนะครับเราจะทําส่วนผสมของที่เป็นกะทิกันนะครับอันดับแรกนะครับก็ให้เรานํากะทิอัมพวานะครับเทลงไปในชามเลยนะครับเราจะใส่ส่วนผสมของน้ําตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็ตัดรสชาติด้วยเกลือนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะคนส่วนผสมให้เขาเข้ากันนะครับถึงจะเอามาใส่ในส่วนผสมของที่เป็นของแห้งหรือว่าเป็นแป้งนะครับคนส่วนผสมให้เข้าเข้ากันนะครับให้แน่ใจว่าส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราถึงจะนําส่วนกะทิที่เราผสมนั้นเนี่ยเข้าไปในส่วนผสมของแป้งทั้ง3ที่เราเตรียมเอาไว้ครับ <S <S เราจะค่อยๆทยอยใส่เข้าไปจนกว่าแป้งจะละลายนะครับเราจะไม่เทปไปเลยทีเดียวนะครับ พราะว่าถ้าเกิดเราเททีเดียวปุ๊บเนี่ยแป้งเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนนะครับตอนนี้นะครับส่วนผสมของแป้งนะครับแล้วก็กะทิได้เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วล้วก็เทส่วนผสมที่เรายังเหลืออยู่นะครับแล้วก็คนอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับเราก็ผสมส่วนผสมได้เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้ลักษณะแป้งเป็นแบบนี้นะครับเราจะนําไปนึ่งนะครับประมาณ15นาทีนะครับ ครับสำหรับการทำตัวขนมนะครับเทคนิคสำคัญอีกอย่างนึงครับก็คือเราจะต้องนึ่งถ้วยตะลายก่อนนะครับประมาณ5นาทีนะครับพอเรานึ่งตัวขนมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราทิ้งให้เย็นนะครับตัวขนมจะล่อนออกจากพิมพ์ทันทีเลยนะครับและอีกอย่างนึงนะครับตอนนี้เนี่ยลังถือเลยเป็นฝาโดมใช่ไหมครับพอลาไอ้น้ำร้อนๆเนี่ยเขาจะอยู่ข้างบนเวลาเราเปิดฝาโดมตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ผ้านะครับเป็นผ้าสะอาดนะครับรีบเช็ดในส่วนที่เป็นเหงื่อของไอ้น้ำนะครับเดี๋ยวเหงื่อของไอ้น้ำนั้นจะหยดลงไปในตัวของขนมเราได้นะครับ เราก็นําส่วนของตัวขนมนะครับคนอีกรอบนึงครับเพราะว่าส่วนของแป้งนั้นเขาก็จะตกตะกอนนะครับแล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไปส่วนอีกตัวนึ่งนะครับก็จะเป็นสีน้ําตาลอ่อนๆนะครับชั้นของขนมนี้สําคัญนะครับถ้าเกิดเราหยอดส่วนของตัวเนี่ยเยอะเกินไปนะครับก็จะไม่อร่อยเพราะว่าน่าจะน้อยนะครับ ถ้าเกิดเราหยอดส่วนตัวน้อยนะครับหน้าเยอะก็จะเค็มเกินไปงั้นสัดส่วนตรงนี้สําคัญนะครับก็คือครึ่งต่อครึ่งนะครับเราจะเปิดไฟแรงสุดเลยนะครับเพื่อทําให้ตัวขนมนั้นสุกทั่วกันจับเวลา15นาทีนะครับเราก็มาทําส่วนตัวของหน้ากะทิหรือว่าท็อปปิ้งกันครับ มาถึงขั้นตอนในการทําหน้ากะทิกันนะครับเริ่มจากนะครับเราจะนํากะทิแล้วก็เกลืออย่างที่บอกนะครับผสมกันได้เลยนะครับขั้นตอนนี้สําคัญนะครับก็คือทําให้หน้าขนมของเรานั้นแตกลายงานนะครับให้เรานําแป้งข้าวเจ้านะครับเทในส่วนนี้นะครับเพราะว่าเราต้องการให้ส่วนของหน้าขนมนั้นเขาเซ็ตตัวนะครับแล้วก็คนส่วนผสมที่เป็นกะทิน้ําตาลแล้วก็เกลือให้เขาเข้ากันนะครับ เราก็จะค่อยๆทยอยส่วนของกะทิใส่เข้าไปนะครับคนให้ส่วนผสมนั้นละลายเข้ากันนะครับละลายแป้งให้เขาไม่เป็นก้อนนะครับเราจะใส่ส่วนผสมส่วนของกะทิที่เหลือเข้าไปแป้งท็อปปิ้งตัวนี้หรือว่าส่วนตัวของหน้ากะทิกตัวนี้นะครับสำคัญก็คือในเรื่องของรสชาติจะมีความเค็มแล้วก็ความหวานตามนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ตัวขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะค่อยๆทยอยส่วนของหน้ากะทิกใส่เข้าไปนะครับสำคัญนะการแตกรายงานนะครับ1คือเกลือ2คือไฟต้องแรงนะครับเพราะว่าเราต้องการไอ้น้ำเยอะๆนะครับ เดี๋ยวรออีก15นาทีจะมาดูตัวขนมกันครับว่าขนมมีหน้าตาสวยงามขนาดไหนครับตอนนี้นะครับก็ได้เวลานะครับ15นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับขอทำรีมาร์คก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นส่วนของใบเตยนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับขนมถ้วยของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมารับทานกันนะครับนําไม้พายเล็กๆหรือว่าช้อนนะครับมากรีดตรงกลางนะครับหลังจากนั้นใช้ไม้พายดันขอบข้างๆขึ้นมานะครับเชียบขออนุญาตรับประทานเลยนะครับขนมนะครับมีความมันนะครับมีกลิ่นของกะทิแห่ร้อยเปอร์เซ็นต์จากอัมพาวที่เราทำนะครับแล้วก็มีความหอมนะครับที่ลงตัวเลยนะครับลองเอาไปทำดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ สำคัญนะครับคือได้กับรายงามด้วยครับ